พบกับล้อเบนซ์ อาการที่มาก็คือ กากเกลื่อนเหมือนเดิม แบบนี้ และ เนื้อหาย อย่างนี้ แบบนี้ เดี๋ยวเราจะจัดการให้เนียบๆเนียนๆคอยชม และคันนี้มีการ service เบรกด้านหลังด้วย เดี๋ยวจะเปลี่ยนให้ใหม่ ใช้งานยาวๆสบายๆ
กันโคลงหน้าบูบี้ สายเบรกเสื่อมสภาพ บูชเต้าคานแบนฉีกขาด
สำหรับล้อเบนซ์ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ service ช่วงล่าง อันนี้มีเปลี่ยนจานเปลี่ยนผ้าเบรกแล้วก็บูทตัวนี้ ใหม่ๆ แล้วก็อันนี้ที่แตก ก็จัดการเปลี่ยนให้หมดแล้วนะ เดี๋ยวประกอบล้อกันอีกทีหนึ่งแล้วก็จะมา insert ให้ดูนะว่าเป็นยังไงแจ่มอันนี้ เอาละครับมาส่งผลงานกับเบนซ์ตากลม จากตอนแรกล้อขึ้นกากเกลือนะ ก็สภาพได้เป็นแบบนี้เลย ล้อใหม่ล้อใหม่นะ แล้วก็เปลี่ยนโลโก้ฝาด้วยนะ เป็นของใหม่ อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวอันอันนี้ อันนี้ยังไม่ได้แกะออกนะ เดี๋ยวขอแกะแป๊บหนึ่งนะ อ่า แกะพลาสติกออกก็จะใสๆกิ๊บๆอย่างนี้นะ เปลี่ยนใหม่ด้วยนะอันเนี้ย แล้วก็ดูล้อหลังนะ นี่กิ๊บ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  เนี่ยรอยตอนใส่ยางนิดหน่อยนะเช็ดก็ออกอ่ะกิ๊บกิ๊บ อ่า เดี๋ยวอันนี้ก็ยังไม่ได้แกะเหมือนกันนะ เดี๋ยวเราแกะให้เนียบๆเลยนะ ใครสนใจงานแบบนี้นะ ก็ทักมาได้นะ เนียบๆ ราคาถูกราคาแพงราคาพรีเมียม จัดให้ได้หมด แจ่ม เดี๋ยวมา insert ให้ดูอีกทีนึง